إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله لعلنا ترحمون พี่น้องผู้ร่วมอีมานที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่าน ผมขอสั่งเสียตัวผมเองและพี่น้องทุกๆคนให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะในขณะนี้ พี่น้องของเรา ส่วนหนึ่ง กำลังประสบกับ ภัยพิบัติ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทาน ให้กับพวกเขาเหล่านั้น เพื่อที่จะ ดึงเขา ให้ออกมาจากการทำความชั่ว ทำความผิด เพื่อที่จะตักเตือนพวกเขา ให้สำนึกถึงเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับเขาในขณะที่ก่อนบาลาจะมานั้น พวกเขาอยู่กันอย่างสุขสบาย พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันไม่ได้เกินความคาดหมาย มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนด และทรงบันทึก ไว้ในเลาฮุลมะห์ฟูซก่อนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างเรามา ฉะนั้น บรรดาผู้ที่ มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ที่เขาจะรู้ และเขาก็จะ หวนกลับ ไปสำนึกผิด ไปเตาบะห์ เพื่อที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ยกบาลา ภัยพิบัติต่างๆเหล่านี้นั้น ออกจากพวกเขาเหล่านั้น ท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า มานะซะละบะลาอุน อิลลามินซัม มานะซะละบะลาอุน บาลานั้น จะไม่ถูกประทานลงมา เว้นแต่ จะด้วยกับสาเหตุ ที่มนุษย์นั้นได้ทำบาปกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่ามารุฟิอัลบาลา และบาลานั้นจะไม่ถูกยกออกไป เว้นเสียแต่ เขาจะเตาบะห์ สำนึกผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น คำพูดนี้เป็นคำพูดของท่านอาลี บินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งเป็นคำพูดที่มี ความหมายที่ถูกต้อง ที่หลายๆคนนั้นไม่เข้าใจว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงบาลานั้น มันจะหายไปด้วยกับการ ออกมาประท้วง ออกมาเดินขบวน หรือออกมาเป่าประกาศ ให้คนทั้งหลายได้ทราบได้รู้ว่าคนนั้นทำผิดคนนู้นทำผิดคนนั้นทำผิด แต่ไม่ได้ดูว่าตัวเองนั้นทำผิด การแก้ไขปัญหานั้นก็เลยไม่ถูกจุด เมื่อการแก้ไขปัญหาไม่ถูกจุด บาลานั้นก็จะไม่หายไปจากพวกเขาเหล่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะหนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะลานับลุวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอ วะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมะรอตวะบัชชิริศซอบิรีน อัลลซีนะอิซาอัศอบัตฮุมมุซีบะตุนกอลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน อุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะ วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูน ในอายะนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรงกล่าวไว้ เมื่อ 1,400 กว่าปีมาแล้ว และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้มันนั้น เกิดขึ้นในวันนี้ ตั้งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไม่ได้สร้างโลกนี้ ฉะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคนจะต้อง สำนึกผิด ยอมรับผิดกับบาปต่างๆที่เรานั้นได้กระทำลงไป เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีเหตุการณ์ มาก่อนล่วงหน้า แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น มาจากบาปต่างๆที่มนุษย์นั้นได้ทำด้วยกับมือของพวกเขาเองก่อนหน้านี้ บาลานั้นก็เลยลงมา เมื่อบาลาลงมานั้น ไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะคนที่ทำความผิดเท่านั้นแต่มันจะครอบคลุมทั้งหมดเลย ทั้งคนดีและก็คนไม่ดีจะได้รับกันอย่างถ้วนหน้า คนดีอัลฮัมดุลิลละห์เขารู้ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาอดทน ดังมีหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเอาไว้ นะครับเพื่อที่จะเตือนพวกเรานะครับไม่ให้ อะไร ตำหนิ <coughs> ในการ ลงบาลาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะญะบัลลิอัมรินมุมิน อินนะอัมรอฮูกุลลุฮูคอยรุน วะไลซะซากะลิอะฮัดินอิลลัลมุมิน อิลลาลิลมุมิน อินอัศอบัตฮุศรอชะกร ฟะกานะค็อยรัลละฮ์ วะอินอัศอบัตฮุดดรอซอบรวะกานะค็อยรัลละฮ์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลก แก่บรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันแปลกยังไง เพราะทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ไม่ว่าจะเป็นดีหรือชั่วที่มาประสบกับเขานั้น เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาทั้งหมดเลย เมื่อเขาประสบ กับความทุกข์ เขาขอบคุณต่อเมื่อเขาประสบ กับความสุข เขาขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และนั่นคือสิ่งที่ดีสำหรับตัวเขา และเมื่อเขาประสบกับความทุกข์ เขาอดทน และนั่นคือสิ่งที่ดีสำหรับตัวเขา และสิ่งนี้จะไม่มีใครได้ นอกจากผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ฉะนั้น ขอให้เรานั้น เป็นส่วนหนึ่งเป็นคนหนึ่ง จากบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแข็งขัน อย่างบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่เรานั้นจะได้รับกับความดีอันนี้ เพราะถ้าหากว่าเราโวยวาย เราตีโพยตีพาย สิ่งที่มันจะได้กลับมานั้น ไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวเขาเลย ฉะนั้นขอให้เขาน้อมรับในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบให้กับเขา อัลลอฮฺทดสอบอะไรบ้าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอัลลอฮฺจะทดสอบมนุษย์ หรือพวกท่านทั้งหลายนั้นด้วยกับบิชัยอิน ด้วยกับสิ่งเดียวนี้สิ่ง คำว่าชัย มันเป็นสิ่งเล็กๆสิ่งน้อยๆนะครับมันไม่ใช่ทั้งหมดที่อัลลอฮ์ทดสอบเรามันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง มีอะไรบ้างล่ะที่อัลลอฮ์ทดสอบเราความกลัว ถ้าหากว่าในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความกลัวก็คือกลัวจะพบกับศัตรู ถ้าพวกเรานี้ไม่กลัวศัตรู พวกเรากลัวความยากจนความอดอยาก ความไม่มีริสกีกลัวจะอดตายกลัวจะลำบาก อัลลอฮ์จะทดสอบเรา มินัลคอฟีวัลจูอ ความหิวโหย ความหิวโหยนี้มันจะได้มาจากความแห้งแล้ง เศรษฐกิจไม่ดี เนี่ยเหมือนพวกเราเนี่ยบ่นกันทุกคน เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีเลย ค้าขายก็ไม่ดี <coughs> เงินที่จะเอามาใช้จ่ายซื้อข้าวซื้อของก็ไม่ค่อยจะมี ฉะนั้น <coughs> สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบพวกเรา วะนักซิมมินัลอัมวาล ทดสอบอะไรอีก การหายไปของเงินตรา ทรัพย์สินที่เรามีอยู่ลดน้อยลง เงินที่มันมีค่ามากก็ลดน้อยลง ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้นะครับ <coughs> มาจากการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอย่าได้บ่นว่าข้าวยุคนี้ข้าวของแพง ผู้ที่ให้ริสกีเราในตอนที่เรานั้น อยู่ในความมั่งคั่ง และผู้ที่ให้ริสกีเราในขณะที่เราอยู่ในความ ถดถอย ทางเศรษฐกิจความยากลำบากแร้นแค้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันไม่มีใครอื่นเลย ไม่ใช่นายกไม่ใช่นายกคนนั้นนายกคนนี้เพราะคณะรัฐมนตรีนั้นรัฐมนตรีนี้ทำให้เศรษฐกิจไม่ดีไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราทำดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้ อัลลอฮฺได้สัญญาไว้ในอัลกุรอาน ถ้ากลุ่มชนไหนบ้านเมืองไหนมีความอีมาน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะประทานลงมาโดยที่ว่าเขาไม่เคยคิดมาก่อน ปัจจุบันนี้เราบอกว่าประเทศนั้นรวยประเทศนี้รวย เขารวยเพราะอะไรไม่ใช่รวยเพราะน้ำมันไม่ใช่รวยเพราะว่ามีก๊าซหรือว่ามีก๊าซ ที่เขาร่ำรวยนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขาเนื่องมาจากว่าพวกเขามีอีมาน เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยเรื่องนี้ ฉะนั้น ถ้าหากว่าเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับ เรื่องราวที่มันมาประสบกับพวกเรานั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมาย น้ำท่วมมีความเสียหาย ทรัพย์สินเสียหาย บ้านเรือนเสียหาย ยานพาหนะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเสียหายทั้งหมดเลย แต่ถ้าหากว่าเราตีโพยตีพายไม่ยอมที่จะหวนกลับมาทบทวนตัวของพวกเราเองนั้น บอกได้เลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นอีกและมันก็จะหนักขึ้นอีก ที่มีพวกเราได้ยินกันว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมา30ปี50ปี60ปีชั่วชีวิตฉัน70-80ปีไม่เคยเจอ วันนี้เราเจอแบบนี้นั้นในอนาคตลูกหลานของเราถ้าหากว่าพวกเรายังไม่หันกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังไม่ศึกษาศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเคร่งครัดอย่างถูกต้อง อย่างบริสุทธิ์ แน่นอนพวกเขาเหล่านั้นจะได้พบกับสิ่งที่มันหนักหน่วงมากยิ่งกว่านี้อีก มันเป็นการ ยืนยัน ความเป็นเอกภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้ไม่มีใครทำได้ รัฐมนตรีคนไหนนายกคนไหนทำไม่ได้หรอกทำให้น้ำท่วมทำไม่ได้ หรือทำให้มีลมพายุทอร์นาโดทำให้มีอะไรอะภัยพิบัติบาลาต่างๆให้มันหนัก มนุษย์ทำไม่ได้ แต่ผู้สร้างนี้ ผู้สร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำได้ ฉะนั้นจึงวิงวอน ขอต่อพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกๆท่าน ให้เรานั้นได้มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราหวนกลับนะครับมา ยึดมั่นในแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แนวทางที่พวกเขานั้นได้รับความโปรดปรานความพึงพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะมิฉะนั้นแล้วเราจะเข้าไปอยู่ในผู้ที่ถูกโกรธกริ้ว ผู้ที่ถูกสาปแช่ง ผู้ที่ถูกพลิกแผ่นดิน หรือผู้ที่ถูก ทำให้พวกเขานั้นเปลี่ยนไปจากมนุษย์กลายเป็นสัตว์ วัลอียาซุบิลลาห์ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พวกเราทุกคนนั้นได้หันกลับมาสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บริสุทธิ์ด้วยเถิดอามีนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาห์ นะห์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอามาลินามันยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์วะมันยุฎลิลฮุฟะลาฮาดิยะละฮ์อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮุ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัมมาบะด พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรง เตือนพวกเราและเรียกร้องพวกเรานั้น ให้กลับไปสู่พระองค์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือน ให้พวกเรานั้น เมื่อประสบกับภัยพิบัติ เขา จะกล่าวคำว่าอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริง เรานั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ เราอยู่ในกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์จะทำให้ตายวันนี้ตายพรุ่งนี้หรือตายเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับแท้จริง เรานั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรานั้นทุกคนจะต้องกลับไปหาพระองค์ เราจะกลับไปหาพระองค์ในสภาพแบบใด กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่พระองค์ทรงโกรธกริ้ว หรือในสภาพที่พระองค์ทรงพึงพอพระทัย อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนั้น จะต้องแสดง นะครับ การพูดเพียงแต่ลมปากนั้นมันช่วยอะไรเราไม่ได้ นะครับ ถ้าเราไม่แสดงออกมาด้วยกับการที่เราจะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่าวที่ยอมเชื่อฟัง บ่าวที่ปฏิเสธต่อสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่มันไม่ถูกต้องข้อห้าม ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างๆนานาทั้งหมดนะ ถ้าเราไม่แสดงออกนั้น ด้วยกับการกลับไปทำความดี ทำให้อิบาดะห์นั้นครบถ้วนและก็สมบูรณ์ ทำให้อิบาดะห์นั้นไม่บกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอด การทำฮัจญ์การทำความดีต่างๆที่เป็นอิบาดะห์ที่เป็นที่เรียกว่าเป็นความดีนั้น เราจะต้องเอาแบบอย่างมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่มีแบบอย่าง ที่จะถูกยอมรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเว้นแต่ เราจะต้องเลียนแบบท่านนบีเพียงผู้เดียว เลียนแบบดารา เลียนแบบคนนั้นเลียนแบบคนนี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม เราจะเลียนแบบไม่ได้นอกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงผู้เดียวในเรื่องของการทำความดี เราอย่าคิดอย่าอุตริ ในสิ่งที่เรานั้นคิดว่ามันเป็นความดีแต่มันไม่เคยปฏิบัติไม่เคยถูกปฏิบัติ ในสมัยของท่านรอซูลในสมัยของซอฮาบะห์ไม่เคยถูกปฏิบัติ เราอย่าคิดอุตริขึ้นมา เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะเป็นโมฆะ แล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษเราอีก ไม่ใช่เป็นโมฆะว่าทำไปแล้วอัลลอฮฺไม่ตอบแทนนะอัลลอฮฺจะลงโทษอีก และถามว่า แล้วเราจะ ทำไปเพื่ออะไร เราจะหาสิ่งดีๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดทำเพียงเล็กน้อย ดีกว่าทำสิ่งมากๆที่มันไม่มีแบบอย่างมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดีกว่าเยอะ ไม่เสียเวลา และในวันอาคิเราะห์เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่อัลลอฮฺพึงพอพระทัย เมื่ออัลลอฮฺพึงพอพระทัยนั้นเราอัลฮัมดุลิลละห์ มนุษย์ไม่หวังสิ่งใดแล้วนอกจากให้อัลลอฮฺพึงพอใจเท่านั้นเราจะขออะไรก็ได้เราจะทำอะไรก็ได้ ฉะนั้น เมื่ออัลลอฮฺทดสอบเขาแล้วนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องใช้บทเรียนนั้น มาเป็นเครื่องพิสูจน์ในการดำรงชีวิตของเขา อย่าให้สิ่งต่างๆที่เราได้พบเห็น อย่าให้สิ่งต่างๆที่เรานั้นได้ยินด้วยกับหู มันผ่านพ้นไปโดยที่เรานั้นไม่ได้อะไรกลับมาเลย ฉะนั้นขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พวกเราทุกคนนั้นกลับไปสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สมบูรณ์ ที่บริสุทธิ์ ขอให้พวกเราทุกคนนั้น ได้มีจิตใจมีความมุ่งมั่นในการที่จะศึกษาค้นคว้าหาวิชาความรู้ที่มันยังประโยชน์กับชีวิตของเราในวันอาคิเราะห์ ให้มันมีประโยชน์ให้กับชีวิตของเรานั้นหลังจากที่เราตายไปแล้ว เพราะถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนี้เราทำเพื่อดุนยานั้นเมื่อเราตายมันก็จบ แต่หากว่าเราทำเพื่ออาคิเราะห์ มันจะเริ่มต้น ในการที่เราจะรับ การตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่ที่เรานั้นหมดลมหายใจ คนที่อยู่ หลังเรา ตายที่หลังเราเขาก็จะรำลึกถึงเราในส่วนที่เป็นคุณงามความดี ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอพระองค์ทรง ยก ภัยบาลาต่างๆนั้นออกไปจากพี่น้องของเรา และขอให้พวกเขาทั้งหลายและพวกเราทั้งหลาย ได้กลับไปสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการเตาบะห์ในบาปในความผิดที่เรานั้นได้ทำผ่านมาแล้วอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมัฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตฟะอินนะฮูกอรีบุมมุญีบุดดะวาตวะกอดีอัลฮายาต ร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนา วะอิลลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนา ละนะกูนันนะมินัลคอซิรีนร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินา วะซุรริยาตินากุรเราะตะอายุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาร็อบบะนาอาตินามินละดุนกะเราะห์มะวะฮัยยิลานามินอัมรินารอชดาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบา วะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวัชกุรุลลอฮะยัซกุรกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัสนาอูนอะกิมุสศอลาห์